สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับ คุณอยู่กับ adisornfamily ในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ หลังจากที่แอดอดิศรนะทำภารกิจ บางส่วนหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รดน้ำต้นไม้นะครับ ล้างหิ้งพระล้าง ศาลพระภูมิเจ้าที่ล้าง แท่นบูชาองค์พระพิฆเนศนะเสร็จไปแล้วนะฮะปรากฏว่าช่วงที่ออกไปซื้อกับข้าวนะทุกท่าน ฝนตกครับ เสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นี่นะฮะตอนนี้เป็นช่วงแอดกำลังกินข้าวนะฮะพี่ๆเพิ่งกินข้าวเสร็จไปนะฮะเมนูเช้านี้ ส้มตำนะปูปลาร้านะครับ แล้วก็มีต้มหมูนะฮะมีปลาดุกนะฮะแล้วก็มี เนื้อปิ้งนะครับ เนื้อโคขุนปิ้งนะครับไม้ละ10 บาทนะฮะก็อันนี้สาเหตุที่ซื้อเยอะเนี่ยไม่ได้กินคาบเดียวนะครับ กิน2คาบก็คือเช้ากับช่วงเที่ยงนะฮะก็ เผื่อแอดนุกกี้2คนก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าบางทีแอดมีธุระแอดก็จะ ซื้อเผื่อเลยเช้ากับเที่ยงนะครับ ส่วนเราจะทานช่วงเที่ยงอีกหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งบางทีเราไม่ได้ออกไปข้างนอกเราก็ทานอันเดิม แต่ถ้าเราออกไปข้างนอกเราก็ทานอันใหม่นะครับ ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้ว ขาดไม่ได้ กับ เครื่องดื่มยามเช้านะฮะตอนนี้ได้น้ำร้อนมาแล้วนะฮะ น้ำร้อน คู่กับ กาแฟ TP Coffee ลิ้มรสความอร่อยของ TP กันครับ กาแฟยามเช้านะฮะ ตัวกล่องแอดเอาไว้ที่ คุณเลือกคำนะครับ ที่พัก มันมาแต่ซองจะได้พกง่าย ก็ช้อนนะ คน ก็ภารกิจยามเช้านี้นะครับ คือกะว่ากินข้าวเสร็จแล้วจะลงไปดูนานะครับทุกท่าน ตอนนี้ฝนตกแต่ก็ตกไม่มากครับ แอดอาจได้เปลี่ยนชุดนะฮะตอนแรก ไม่ฝนมันไม่ได้ตกนะครับแอดรดน้ำต้นไม้เพราะฝนไม่ได้ตกนะครับตอนแรกนะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้ว ก็ เดี๋ยว กินข้าวกินปลาจิบกาแฟเสร็จนะฮะก็จะไปเปลี่ยนชุดนะฮะเป็นชาวนาลงไปดูนาสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปหาเสื้อกันฝน นะซื้อเสื้อกันฝนไว้อยู่นะครับเดี๋ยวลงไปส่องดูนาสักหน่อยนะฮะ คราวนี้ อยู่กับไข่นุ้ยนะครับ ไข่นุ้ยมานอนเฝ้าแอดตั้งแต่ช่วงกินข้าว เช้านี้ แซ่บ แซ่บมาก อร่อย TP Coffee ครับ ผักคูณ เดี๋ยวปากพอง <laughs> เดี๋ยวปากพองก็ เดี๋ยวต้องเอาอะไรไปบ้างเนี่ย เดี๋ยวเก็บพาข้าวก่อนนะครับ กาแฟยังร้อนอยู่เดี๋ยวกินกาแฟให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนชุดนะครับ เดี๋ยวอดิศรเปลี่ยนเก็บพาข้าวก่อนแป๊บนึงนะฮะ เก็บพาเขา ไก่ไม่หิวแล้วลูก หิวเหรอคะ ขอกินปีน แอดอดิศรนะครับ ก็เราไปแวะซื้อไก่นะครับไก่ที่ตลาดบายพาสนะครับเดี๋ยวเรา เวลาเรากลับมาบ้านก็คือนี่คืออาหารโปรดของไข่นุ้ยกับหมีนะครับจะสังเกตว่าผอมมากนะครับเดี๋ยวเราเอาอาหารให้น้องก่อนนะครับนะ เดี๋ยวค่อยมานั่งทานกาแฟกันต่อตอนนี้ระหว่างฝนตกนะครับป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ก็เตรียมเสื้อที่จะใส่ไปนานะครับ ไว้ กางเกงแล้วก็หมวก ก็เดี๋ยวค่อยไปหาเสื้อกันฝนนะ เป็นเสื้อผ้าเก่าที่ใส่แล้วไม่เสียดาย ใส่ทำงานคือใส่ทำงานนะครับ กินกาแฟกันต่อครับ เช้านี้ก็ทำคลิปไปลงช่อง นุกกี้นะครับ ช่องนุกกี้แฟมิลี่นะฮะฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่ FC ฮะนุกกี้แฟมิลี่นะฮะเป็นช่องที่ ทำไว้ให้กับน้องนุกนะครับ แล้วก็ตอนนี้อดิศรดูแลทั้ง3ช่องเลยไม่ว่าจะเป็น adisornfamily เป็นช่องหลักนะครับ รายได้มีอยู่ช่องเดียวก็คือช่อง adisornfamily ช่องที่1นุกกี้แฟมิลี่ยังไม่มีรายได้นะครับ ยังไม่ครบ10เหรียญใช่ไหม ก็เลยยังยื่นขอ Google AdSense ยังไม่ได้นะครับไม่ครบ10เหรียญหรือ100เหรียญนี่แหละนะครับ ก็เลยยังขอ ยื่นขอเพื่อที่จะกรอกบัญชีธนาคารยังไม่ได้นะครับยังไม่ผ่านเกณฑ์นะครับในส่วนเรื่องรายได้นะครับนะแล้วก็มีช่องที่3สำรองไว้อีกช่องหนึ่งก็คือช่องบ่าวสอนบ้านจำปาดงเหนือนะครับ ก็ฝากกดติดตามทั้ง3ช่องด้วยนะฮะ2กับ3นี่ยังไม่มีรายได้นะฮะ ก็วันนี้ทำคลิปลงไปเพื่อ เขาเรียกอะไรอ่ะให้มันมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เราต้องการสร้างให้มันเกิดรายได้ให้ได้เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆเหมือนกับ ช่วงแรกๆที่ไปทำช่องที่กกอกนะครับปีหนึ่ง1 ปี นะฮะ ไปทำ ปลายปี นะครับเปิดช่องไว้นานแล้วแต่ว่า ผู้ติดตามมันไม่ถึงตอนนั้นเนาะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะช่องแดกเกอร์นะครับสมัยนั้นนะ เมื่อ2 ปีที่แล้วละกันเนาะนะที่ผลักดันให้ต้องขอบคุณพี่น้อยพี่เจด้วยนะครับนะยังไม่ลืมบุญคุณนะแล้วก็ยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆด้วยนะครับนะที่ฝากช่องให้อดิศรได้มาเป็น adisornfamily ทุกวันนี้นะครับนะ ก็ ยังติดตามผลงานนะฮะ ถ้าว่างก็จะเข้าไปติดตาม นะอัปเดตว่าพี่ๆเขา ทำอะไรบ้างนะฮะ มีใครยังไม่กินกาแฟมากินนะฮะเช้านี้นะครับ FC จะหมดละอีกอึกหนึ่ง <laughs> หมดแล้วครับ ขอต้อนรับสู่เช้าวันใหม่นะครับ เดินไปด้วยกันเคียงข้างกันตลอดไปนะ TP Coffee 0927947526 นะครับ แอดยังจำได้อยู่เบอร์เดียวเนี่ยอีก2เบอร์ยังจำไม่ได้เดี๋ยวจะพยายามท่องนะครับพี่ FC ต้องพยายามท่องอีก2เบอร์ให้ได้เผื่อว่าเบอร์แรกเต็มพี่ FC จะได้โทรไปเบอร์2กับ3นะฮะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะครับ ซีบัตทอนพัทเบต้าคูแคน TP Skin นะครับ แล้วก็ TP Coffee 0927947526 รวมถึงสินค้าพันธมิตรด้วย ชามาที่พีท by คุณรัชนีนะครับดูปิงแซด by มั่งมีนะครับสมุนไพรวังไพรนะครับฝาก สนับสนุนนะครับด้วยนะครับนะของสมุนไพรวังไพรก็ติดต่อที่พี่อนุวัฒน์เลยนะครับส่วน สินค้าอื่นๆนะฮะก็ติดต่อที่บริษัทมนโอมโฮมซับนะฮะ หรือ @tpskin Official นะครับ ใครถนัด add ไลน์คุยไลน์ใครถนัดโทร ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ โอเคขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะเดี๋ยวแอดจะไปแปลงร่างแล้วนะฮะ